ญาติโยมทั้งหลาย วันนี้ก็เป็นวันที่สองของเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เมื่อคืนนี้ได้แนะนำวิธีลาการพระกรรมฐาน หวังว่าญาติโยมที่ฟังแล้วคงไม่ลืมใช่ไหม ขอย้ำอีกนิดหนึ่งอันดับแรก ใช้อานาปานุสติกรรมฐานคือกำหนดรู้ลมหายใจเขาออกอันนี้ทิ้งไม่ได้นะ อานาปานุสติที่ทิ้งไม่ได้ยันเป็นอรหันต์ ถึงพระอรหันต์แล้วก็ยังต้องใช้ทุกวัน ไม่ใช่ว่าจะใช้เฉพาะเวลาพระอรหันต์ให้ใช้ตลอดวัน ลมหายใจเขาออกทีนะ แล้วอีกข้อหนึ่งก็คือมรณานุสติกรรมฐาน พระอรหันต์ใช้ทุกวันเหมือนกันพระพุทธเจ้าก็ใช้พระอรหันต์ใช้ทิ้งไม่ได้ อย่านึกว่าการเป็นพระอรหันต์แล้วไม่ต้องทำอะไรทั้งหมด นี่คือเรื่องของคนขี้เกียจใช่ไหม เรียนจบมาแล้วต้องทำอะไรหรือเปล่าอ่ะ ฮะต้องทำทุกวันใช่ไหม ไอ้เครื่องบินเนี่ยต้องหัดจี้ด้วยใช่ไหมหลับตาจิตถูกใช่ไหม นี่เหมือนกันไม่ต้องคล่องตัว อย่างก็สมัยหนึ่ง มีพระที่ไปเรียนกรรมฐานกับพระพุทธเจ้าพระบทใหม่ มาเรียนกรรมฐานเสร็จพระพุทธเจ้าก็สอนโดยย่อตั้งแต่ต้นยันอรหันต์ความจริงเรื่องนี้มันสอนก็ไม่มาก พระเจ้าสอนไม่มากแต่สอนเฉพาะจุดของคน คนนี้มีบุญขนาดไหนบุญอะไรใหญ่แล้วจะทำยังไงจึงจะสำเร็จสำเร็จมรรคผลใช่ไหม ท่านสอนเฉพาะจุด ก็ง่าย ในเมื่อพระฟังพระพุทธเจ้าแล้วก็ต่างคนต่างลาจะเข้าป่า นี่สำคัญมาก ป่าใจไปเป็นกายวิเวกกายสงัด ไม่มีใครยุ่ง เมื่อกายวิเวกเกิดขึ้นแล้วก็เกิดจิตวิเวก คือจิตเป็นสมาธิและเป็นอุปธิวิเวกเกิดสละกิเลสกิเลสหายไป ในเมื่อพระลาจะเข้าป่าพระพุทธเจ้าก็ถามว่าเธอไปลาพระสารีบุตรหรือยัง แต่ความจริงพระพุทธเจ้ากับพระสารีบุตรที่ไม่ได้นัดกัน แต่ว่าพระเจ้าทรงทราบว่าถ้าพระไปลาพระสารีบุตรพระสารีบุตรจะพูดว่ายังไง พระก็บอกว่ายัง ท่านบอกว่าถ้าอย่างนั้นเธอจงไปลาพระสารีบุตรก่อน ในเมื่อพระพุทธเจ้า แนะนำพระก็ไปลาพระสารีบุตร พระสารีบุตรก็แนะนำด้วยการปฏิบัติตั้งแต่ต้นยันยันอรหันต์ ต่อมาบรรดาพระผู้นั้นก็ถามว่าเวลานี้พวกผมเป็นปุถุชน ถ้าต้องการเป็นพระโสดาบันจะทำยังไงครับ ท่านก็บอกว่าตัดตัวเดียวคือสักกายทิฏฐิสังโยชน์แต่มันมีสิบนะมันตัดกิเลส แต่ความจริงให้ตัดเฉพาะตัวหน้าตัวเดียว ถ้าเธอตัดสกายทิฏฐิได้อย่างอย่างหยาบก็จะเป็นพระโสดาบัน คำว่าสกายทิฏฐิที่มีความรู้สึกว่าร่างกายเป็นเราเป็นของเราเรามีในร่างกายร่างกายมีในเราใช่ไหม ถือว่าร่างกายเนี่ยมันเป็นเราเป็นของเราเราเป็นเจ้าของกายนี่เป็นความเข้าใจผิด แต่ความจริงร่างกายนี่มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเรา ร่างกายที่มีสภาพต้องทอดทิ้งไปใช่ไหมเท่าแก่ใหญ่ คนตายแล้วไม่เคยเอาร่างกายไปเลยใช่ไหม เอาว่าจะย่อแค่นี้ก่อนแต่ยังไม่ต้องจบ ให้ตัดสกายทิฏฐิคือพิจารณาขันธ์ห้าว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ถ้าพูดเข้าใจง่ายๆก็คือร่างกาย ว่ามันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเรา แต่ความรู้สึกอย่างหยาบเกิดขึ้นประจำใจคือทรงตัวเป็นฌานฌานอย่างหยาบ อย่างนี้เธอก็เป็นพระโสดาบัน ถ้าเราถามว่าในเมื่อผมเป็นพระโสดาบันแล้วต้องการเป็นพระสกิทาคามีทำยังไงท่านบอกว่าทำตัวนี้แหละ พิจารณาได้เรื่อยไปเมื่อจิตละเอียดลงคือจิตบรรเทาจากโลภะความโลภโทสะความโกรธโมหะความหลง ไอ้ตัวแรกอ่ะไอ้ตัวแรกหมายความทรงศีลบริสุทธิ์ เมื่อเห็นว่าร่างกายไม่ใช่เราไม่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเรา ในเมื่อสภาพร่างกายมันตายเราต้องไปไปไหนบ้างไปอบายภูมิบ้างไปสู่สุคติบ้าง เราก็เลือกเฉพาะสุคติสุคติไปได้ยังไงต้องไปได้ด้วยความดี มีความเคารพในพระเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์และมีศีลบริสุทธิ์นี่ตัวแรกนะ อย่างนี้เป็นอย่างหยาบ ต่อไปเพื่อต้องการเป็นพระสกิทาคามีทำยังไงถ้าบอกพิจารณาตัวเดิม จิตจะมีความรู้สึกละเอียดลงคือสามารถรักษากบฏสิบไว้ได้ครบถ้วน นะ กบฏสิบมีอะไรบ้างเรื่องหนึ่งปาณาติบาตไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามสามข้อไปทางกาย ทางวาจาก็ไม่พูดปดไม่พูดโกไม่พูดมดเท็จไม่พูดคำหยาบไม่พูดส่อเสียดไม่พูดเพ้อเจ้อเหลวไหล ทางจิตใจก็ไม่คิดอยากได้ทรัพย์สมบัติของใครโดยไม่ชอบธรรม ไม่จองล้างจองผลาญใครมีความเห็นตรงตามที่เจ้าทรงสอนจิตละเอียดลง แต่นั้นเมื่อจิตเราละเอียดลงแบบนี้จิตก็บรรเทาความโลภความโกรธความหลงความรู้สึกน้อย โดยเฉพาะอย่างยิ่งความรู้สึกน้อยเต็มทีความโลภก็คือก็ดีความโกรธก็ดีความหลงก็ดี มันเหลือน้อยมากเบามากจิตมีความสะดวกมาก ต่อไปพระก็ถามว่าในเมื่อผมเป็นสกิทาคามีแล้วต้องการเป็นอนาคามีทำยังไง พระสารีบุตรก็บอกทำตัวเดิมนั่นแหละในที่สุดจิตมันจะตัดกามฉันทะ ความพอใจในเพศ ปฏิฆะอารมณ์ไม่พอใจคือความโกรธมันจะตัดไปได้เอง ในเมื่อมันตัดไปได้แล้วก็เป็นพระอนาคามี
แห่งประเทศไทย
พระพระก็ถามต่อไปว่าในเมื่อผมเป็นอนาคามีได้ผลจะเป็นอรหันต์ได้ยังไงพระสารีบุตรบอกทำตัวเดิมนั่นแหละมันก็ตัดหมด
ในพื้นที่จังหวัด สงเคราะห์ผู้ประสบภัยกระทรวง และมอบสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภค แก่ผู้ประสบอัคคีภัย
ต่อไปเข้าถึงสังขารุเปกขาญาณวางเฉยหน้าการร่างกายทั้งหมด
จากพลเอกพิเศษพงศ์ภักดี เลขาธิการสภารักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติ
มันจะมีอะไรก็ตามถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาจิตไม่เป็นทุกข์ก็เป็นพระอรหันต์
ซึ่งช่วงเวลาสิบห้านาฬิกา ได้มอบเครื่องอุปโภคบริโภค
ถ้าก็ถามต่อไปว่าถ้าเป็นอรหันต์แล้วเลิกทำใช่ไหมนี่มาบอกขี้เกียจ
ให้ผู้ประสบภัยไปแล้ว ห้าพันราย ซึ่งจะได้เร่งมอบให้กับผู้ได้รับความเดือดร้อนทั้งหมดโดยด่วนต่อไป
พระสารีบุตรบอกว่าไม่ใช่ เป็นอรหันต์แล้วทำหนักขึ้นเพื่อความอยู่เป็นสุขเห็นไหม
ปลัดกระทรวงมหาดไทยได้ร่วมประชุมกับเลขาธิการสภารักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
นี่พูดให้ฟัง นี่ยังไม่ได้ยังไม่ได้แนะนำพูดให้ฟัง
ได้แก่การท่าเรือแห่งประเทศไทยกรมศุลกากรการเคหะแห่งชาติกรุงเทพมหานคร
วันนี้ก็ขอแนะนำบรรดาท่านพุทธบริษัทว่า
กรมแรงงานการประปานครหลวง
อย่าลืมอานาปานุสติหนึ่ง
และสภารักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติ
ว่าอานาปานุสตินี่เป็นอาการตัดอาการฟุ้งซ่านของจิต
ส การกองทัพเอกสวนเรื่องวินีผู้ปรึกษาให้หน่วยงานปฏิบัติหน้าที่ความรับผิดชอบ
จิตจะมีสมาธิและจิตจะเป็นฌานได้เพราะอาศัยอานาปานุสติกรรมฐานคือลมหายใจเข้าออก
ในการป้องกันอุบัติเหตุ จากกรณีสารเคมีบริเวณการท่าเรือแห่งประเทศไทย
ถ้าขณะใดรู้ลมเข้ารู้ลมออกเวลานั้นจิตเป็นสมาธินิวรณ์ไม่กวนใจ
และการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบอัคคีภัย ทั้งระยะสั้น และระยะยาว
ถ้านิวรณ์กวนใจพับเราจะลืมลมหายใจทันที
นอกจากนี้ท่านปฐมได้ชี้แจงต่อไปว่า สำหรับการให้ความช่วยเหลือระยะต่อไป
เราจะคิดเรื่องอื่นเราจะรู้ได้ทันที
สามารถให้การช่วยเหลือผู้ประสบอัคคีภัยในกรณีที่เสียชีวิต
แต่ว่าในเมื่อเข้ามากวนใจเราก็เผลอไปครั้งหนึ่งว่าต้องแพ้มัน
เพื่อเป็นค่าจัดทำศพรายละ ห้าพัน บาท
พอต่อไปมาละมาละเราก็จับลมหายใจเข้าออกใหม่อันนี้มีความสำคัญมาก
ค่าสำหรับซ่อมแซมบ้านเรือน ที่พักอาศัย กรณีเสียหายบางส่วนรายละไม่เกินห้าพัน
กรรมฐานสี่สิบกองขึ้นอยู่กับลมหายใจเข้าออก
บาท เสียหายทั้งหลังรายละไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน
อีกอีกสามสิบเก้ากองนะ
บาท ค่ารักษาพยาบาลกรณีเจ็บป่วยรายละไม่เกิน
ทีนี้ต่อมาเมื่อคืนนี้ก็พูดถึงเรื่องของการภาวนา
รายละไม่เกิน ห้าพัน บาท
การภาวนานี่ก็ไม่จำกัด
นอกจากนี้จะพิจารณาให้ความช่วยเหลือตามระเบียบกฎหมาย
ในเบื้องต้นนี่ไม่จำกัดแน่
กระทรวงประชาสงเคราะห์และเด็ก ซึ่งกรมประชาสงเคราะห์ได้ประสานงานกับเขต
ภาวนาว่ายังไงก็ได้แต่พอเข้ากองกรรมฐานจริงๆนี่ต้องจำกัด
โดยกรุงเทพมหานคร เพื่อพิจารณาให้ความช่วยเหลือโดยรีบด่วนต่อไป
กรรมฐานสี่สิบกองนี่ไม่มีคำภาวนาอยู่กองเดียวคืออานาปานุสติ
นอกจากนี้ปลัดกระทรวงมหาดไทยได้สั่งการการเคหะแห่งชาติ ประสานงานกับกรมประชาสงเคราะห์
นอกนั้นเขามีคำภาวนาประจำกองทั้งหมด
กรุงเทพมหานคร และการท่าเรือประเทศไทยเพื่อจัดสร้างที่พักชั่วคราวกับผู้ได้รับความเดือดร้อน
นะ อาจารย์เราแก่นะแต่นี้ไม่สอนคืนสอนไม่ได้เป็นนะ
ซึ่งพลเอกพิเศษพงศ์ภักดีเลขาธิการสภารักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติ
อันนี้ต่อมาก็พูดถึง
สั่งการแรงงานเข้าช่วยเหลือสนับสนุนการจัดสร้างที่พักชั่วคราวให้ผู้ได้รับความเดือดร้อนอย่างเวลา
ปีติคืออันอุปจารสมาธิ อุปจารสมาธิเราสมาธิเฉียดฌานยังไม่ถึงฌานแต่ใกล้ฌาน
รวมทั้งกรมกระทรวงมหาดไทย และสถานีการแข่งแห่งชาติดำเนินการจัดหาที่พักอาศัยถาวรให้กับผู้ได้รับความเดือดร้อน
อาการของปีติถ้าเกิดขึ้นมันจะมีอาการห้าอย่างบางคนก็มีครบห้าอย่างบางคนก็ไม่ครบ
ซึ่งนาง วันธนาจันเพียร
บางคนมีอย่างสองอย่าง ถ้าพวกปรารถนาพุทธภูมิใกล้เข้าไปนี่มีครบห้าอย่าง
ประธานแห่งชาติชี้แจงว่า จะสามารถดำเนินการได้แล้วเสร็จภายในยี่สิบ
พระพุทธภูมิในฐานะเป็นครูต้องผ่านทั้งหมด
เดือน ซึ่งขณะนี้มีโครงการร่วมกับการท่าเรือประเทศไทย
ถ้าสาวกภูมินี่ไม่มีความจำเป็น
ดำเนินการอยู่แล้ว ซึ่งกระทรวงมหาดไทยจะ
อาการห้าอย่างนี้ก็มีญาติโยมหลายคนเคยไปถามสงสัยอยู่เสมอนั่นก็คือหนึ่ง
หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ดำเนินการให้ช่วยเหลือผู้ประสบอัคคีภัยครั้งนี้อย่างเร่งด่วนตามนโยบายของประธานสภารักษาความปลอดภัยแห่งชาติ
ขนพองสยองเกล้า ขนลุกโซ่ซา
ต่อไป
สองน้ำตาไหลสามร่างกายโยกโคลงโยกไปโยกมา
กรมเศรษฐกิจการพาณิชย์ คาดว่ามูลค่าการค้ารวมระหว่างไทยกับประเทศต่างๆทั่วโลก
สี่ตัวลอยบนอากาศห้ามีอาการซาบซ่าน
ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่
ทั้งหมดนี้อะไรมันจะเกิดขึ้นก็ตามอย่าสนใจ
จะอยู่ประมาณ ล้านหกแสนห้าหมื่นล้านบาท โดยกระทรวงพาณิชย์
ให้ถือว่าเราทำกรรมฐานเพื่อความสุขของจิตเมื่อจิตเป็นสุขก็ใช้ได้
หมายส่งออก หกแสนเจ็ดหมื่นล้านบาท และการนำเข้ามูลค่า
อาการมันเป็นอย่างนั้นร่างกายจะโยกไปโยกมาก็ตามแต่ว่าจิตจะไม่เคลื่อนจากสมาธิ
ห้าแสนหกหมื่นล้านบาท ซึ่งอัตราการขยายตัวจากปีก่อนประมาณร้อยละสิบสามและสิบเจ็ดตามลำดับ
เพราะมีปีติอิ่มตัวแต่ประการอีกประการหนึ่งซึ่งเป็นพิเศษก็คือว่าจะเห็นภาพ
จากอัตราการนำเข้าที่ขยายตัวอัตราส่วนต่อการส่งออกนี้จึงคาดว่า
ภาพจะปรากฏจะเป็นสีเขียวสีขาวสีดำสีแดงก็ช่างจะเป็นคนเป็นเทวดาเป็นช้างเป็นม้าก็ตาม
ไทยจะดุลการค้าเพิ่มขึ้นเป็น สามแสนหนึ่งหมื่นล้านบาท เพิ่มขึ้นจากปีสองพันห้าร้อยสามสิบสามประมาณร้อยละสิบเจ็ด
จะเป็นอะไรก็ตามถ้าภาพปรากฏขึ้น
ทั้งนี้ไทยมีการค้ากับประเทศต่างๆในทวีปเอเชีย
ก็ถือว่าเป็นเรื่องของภาพ
มากที่สุดประมาณ
แต่บางอาจารย์ท่านบอกอย่าจับภาพแต่อาตมาบอกว่าจับได้
ถือเป็นการค้าพิเศษของไทย โดยประเทศคู่ค้าสำคัญได้แก่ญี่ปุ่น
แต่ว่าภาพหายไปอย่าสนใจในภาพว่าหายก็หายไป
มาเลเซีย และเอเชียกลาง ซึ่งไทยเป็นฝ่ายขาดดุลการค้ากับ
มันภาพเกิดขึ้นก็เกิด
ภูมิภาคนี้มูลค่ารวม
ใช่ไหม
สองแสนสี่หมื่นสี่พันสี่ร้อยล้านบาท
ถ้าภาพเกิดขึ้นแล้วจิตจับภาพถือจิตเป็นสมาธิ
ประเทศที่ไทยขาดดุลการค้ามากที่สุดก็คือญี่ปุ่น
ถ้าภาพหายไปก็ถือว่าจิตสมาธิเราเคลื่อนไปแล้ว
ที่ขาดดุลการค้ามีมูลค่า หกแสนห้าหมื่นหกร้อยล้านบาท
สมาธิตกแต่ความจริงภาพทำไมหายไปไหน
รองลงมาก็คือเอเชียกลาง
ที่ไม่เห็นเพราะจิตเราเคลื่อนไปเพราะว่า
ห้าหมื่นสามพันห้าร้อยล้านบาท
จิตเมื่อเข้าถึงอุปจารสมาธิแล้วมันก็เข้าถึงความเป็นทิพย์อุปจารสมาธิเนี่ย
และมาเลเซียมูลค่า สามหมื่นสองพันเจ็ดร้อยล้านบาทเป็นต้น สาเหตุที่ไทยเป็นฝ่ายขาดดุลการค้ากับ
เขาฝึกที่คุณยายเขาฝึกกันตรงนี้
ภูมิภาคนี้ เนื่องจากไทยต้องพึ่งพาการนำเข้าสินค้า
แล้วก็ต่อไปหลังจากนี้ก็พูดกันถึงปฐมฌานแล้วก็ถึงอรหันต์นะเมื่อคืนนะ
จากอาเซียนค่อนข้างมาก ไทยต้องพึ่งพาการนำเข้าสินค้าทุน
วันนี้ขอย้อนต้น
และการสำเร็จรูปเป็นมูลค่าสูงจากญี่ปุ่นและ
เพราะอะไร ตอนท้ายไปลงที่ธรรมดาสังขารุเปกขาญาณใช่ไหม
เอเชีย ท่านกำลังรับฟังข่าวจากสวท
อยู่ๆแล้วทุกคนก็กลายเป็นพระอรหันต์หมดในฉันแย่นะเนี่ย
สถานีวิทยุสำนัก เวลาสิบเก้านาฬิกาสิบนาทีครับ
ไม่มีใครหุงข้าวต่างคนต่างตายหมด
กรุงเทพมหานคร
เพราะอะไรไหม
ขอเชิญยื่นแบบแสดงรายการและชำระภาษีประจำปีสองพันห้าร้อยสามสิบสี่
คราวาสถ้าเป็นพระอรหันต์แล้วตาม ตาม
ที่สำนักงาน
อรรถกถาจารย์ท่านบอกว่าจะต้องนิพพานภายในเจ็ดวัน
หรือสำนักงานเขตสาขา
ภาษีโรงเรือนและที่ดินภายในเดือนกุมภาพันธ์ภาษีบ้านภายในเดือนมีนาคม
แต่ว่าสิ่งที่ปรากฏจริงๆเมื่อเป็นอรหันต์แล้วตายในวันนั้นทุกคน
ภาษีบำรุงท้องที่ภายในเดือนเมษายน
คือพระอาทิตย์ไม่ทันตกก็ตาย
การชำระภาษีไม่น่ากลัวอย่ามัวรอช้ารีบชำระภายในเวลา
เหมือนกันหมด นี่ถ้าพวกนี้ตายหมดฉันก็มาซอยสายลมฉันไม่พบใคร
ในนโยบายของรัฐบาลชุดใหม่
ใช่ไหม
ที่จะกำหนดทิศทาง
ยับยั้งไว้ก่อนเว้นไว้คนเดียวคืออาจารย์ลัคนาอย่าเพิ่งตาย
ประเทศ จะต้องมีการปรึกษาหารือร่วมกับ
อย่าเพิ่งอะไรนะ
ของสภารักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติ
นะ ก็เป็นนั้นว่าวันนี้ขอย้อนต้น
ขอบอีกชั้นหนึ่ง
คำว่าธรรมดานี่ต้องมีตั้งแต่ตอนต้นทำเอาวันนี้เอาธรรมดาเล็กกัน
วันนี้จะชี้แจงกรณีชายวิริชุพันธ์ ที่ปรึกษาสภารักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติกับผู้แทนสื่อมวลชน
อืม นะ
ความร่วมมือกันใน
ธรรมดาเล็กก็หนึ่งสักกายทิฏฐิ สองวิจิกิจฉาสองสีลัพพตปรามาส
เราตั้ง เราตั้งที่องค์กรสภารักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติขึ้นมา
ฟังนี้ครึ้ม
แล้วเรามานั่งดูที่ตรี
ไม่รู้เรื่องเลย
มันคงเกิดเรื่องขึ้น
สักกายทิฏฐิ
เพราะว่าคนนั่งดู
มีความรู้สึกว่าร่างกายนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราร่างร่างเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราอันนี้สูงไป
การจะให้ความรวมมันเป็นไปในทิศทางที่พรรคการเมือง บรรลุวัตถุประสงค์ตามที่ได้แถลงไว้
ถ้าคิดอย่างนี้สูงไปแต่อารมณ์มันก็เหมือนกัน
แล้วนั่งดู มันคงจะเกิดปัญหาขึ้นมาได้
แต่ในตอนต้นท่านเนี่ยคิดแต่เพียงว่าร่างกายนี่มันมีสภาพจะต้องตาย
แก้ปัญหา ใน ร่างคือว่า
เพราะว่าพระโสดาบันกับสกิทาคามีนี่ท่านบอกว่ามีปัญญาเล็กน้อยมีสมาธิเล็กน้อยแต่มีศีลบริสุทธิ์ใช่ไหม
ปัญหาที่ ก็จะ ก็จะเฉพาะในเรื่องของการกำหนดนโยบาย เพราะรัฐบาลเนี่ยเมื่อเมื่อตั้งขึ้นมาแล้วตาม
ให้มีความรู้สึกว่าชีวิตของเรามันต้องตายแน่
มันจะต้องเป็นไปตามนโยบายที่ได้แถลงเอาไว้
จะตายวันนี้พรุ่งนี้ไม่รู้หรือมะรืนไม่สำคัญมันยังไงก็ต้องตาย
ถ้าเราไม่ต้องการให้สภารักษาความสงบเรียบร้อย
แต่ก่อนที่มันยังไม่ตายเราจะคุมไว้ก่อนคือว่าการตายแล้วมีสติสองอย่างคือทุกขติกับสุคติ
การ คณะรัฐบาล เราต้องคนได้รับการที่ตั้งแต่ทีแรก ว่านโยบายรัฐบาลจะ
ถ้าไปทุคติเราก็มีแต่ความลำบากอย่างเดียวมีทุกขเวทนาอย่างเดียว
เป็นอย่างไร จึงได้สร้างกลไกอันนี้ไว้ว่า
ถ้าไปสู่สุคติแล้วก็มีสุขมีแต่ความสุขอย่างเดียว
พอ แถลงนโยบายปรึกษาหารือกันก่อน พอปรึกษาหารือกันได้ความไว้วางใจว่านโยบาย
ถ้ากลับมาเกิดเป็นมนุษย์ก็มีทั้งสุขและทั้งทุกข์ควบกัน
ก็ต้องดูพรรครัฐบาล อย่างนี้สภารักษาความเรียบร้อยแห่งชาติ
ก็เป็นว่าอย่างน้อยที่สุด อย่างเลวที่สุดแล้วก็เป็นมนุษย์
ก็จะอยู่ในฐานะที่จะรู้ว่ารัฐบาลจะเดิน
แต่ว่าฉะนั้นก็เป็นเทวดาหรือพรหมหรือนางฟ้าเป็นต้นดีกว่าดีกว่าลงอบายภูมิ
ถ้าจะเมื่อสภาปกครองก็จะสามารถเดินการปกครองไปได้ ตามที่
ในเมื่อเรามีความรู้สึกว่าต้องตายตายแล้วมันมีสภาพไปสูญเราก็เกาะพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ตัดวิจิกิจฉาความสงสัย
การข้างล่าง ถ้ารัฐบาลไม่ยอมไม่เดิน ตาม นโยบายที่ได้แถลงไว้ต่อสภา การดำเนินการอย่างไรต่อไปนั้น
วิจิกิจฉานี่แปลว่าสงสัย
ก็จะมีเหตุมีผล
สงสัยในความดีของพระเจ้าสงสัยในความดีของพระธรรมสงสัยในความดีของพระอริยสงฆ์
ซึ่ง ถ้ารัฐบาลไม่เดินไปตามนโยบายตาม ตกลงร่วมกันไว้ สภารักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติว่ารัฐบาล
ตอนนี้พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์นี่เราต้องคิด
ไม่ได้ และ
พร้อมกันยอมรับนับถือพร้อมกันเพราะอะไร
นโยบาย
สภารักษาความสงบแห่งชาติ
เพราะว่าพระสงฆ์จะมีขึ้นมาได้ก็เพราะอาศัยพระพุทธเจ้า
ยังได้รับรับฟัง ปัญหาความคิดเห็นจากประชาชนในเรื่องต่างๆให้แก้ไขเพื่อช่วยกันพัฒนางานของชาติ
แล้วก็พระพุทธเจ้าจะมีขึ้นได้ก็เพราะอาศัยพระธรรมเอ๊ะ อย่างถูกเรา
ให้เป็นไปด้วยความถูกต้อง
พระธรรมในความจริงเกิดก่อนพระพุทธเจ้านะ
และเป็นที่พอใจของประชาชน พันเอกบัญชรคงศรี
ตอนนี้คำสอนพระเจ้าทุกคำนี่เป็นเป็นพระธรรม
ผู้ช่วยเลขานุการ กล่าวกับผู้สื่อข่าว
พระพุทธเจ้าสอนว่าอย่างไงพระสงฆ์ปฏิบัติตามยังไง
ผมขออนุญาตว่าผมขออนุญาตยกเป็นบางปัญหานะครับเช่น
หนึ่งวันนี้มันเป็นเกี่ยวกับมาฆะนะ
ปัญหาสินค้าราคาแพง
ไปเทศเรื่องมาฆะให้ฟังนิดหน่อย
ปัญหาขาดแคลนเงินกู้ยืม
หนึ่งสัพพปาปัสสกรนัง
และเพดานดอกเบี้ยเงินกู้สูง
เธอทั้งหลายจงแนะนำชาวบ้านทั้งหมด
ปัญหาเกษตรกรที่ต้องซื้อวัสดุอุปกรณ์การเกษตร
ให้ละความชั่วทุกอย่าง
ราคาแพงแต่สามารถจำหน่ายได้ตามความ
สองกุศลสูปสมถาให้ทำแต่ความดี
ได้ ในที่ต่ำ
สามพระจิตตประโยชน์บัลลังก์ต้องทำจิตใจผ่องใสจากกิเลส
ปัญหาการกดขี่ข่มเหงแรงงาน ที่ไม่เป็นธรรม
เอตังพุทธานาสาสนังทรงยืนยันว่าพระเจ้าทุกองค์ตรัสอย่างนี้เหมือนกันหมด
ปัญหา ธกสและ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์เพื่อการเกษตรเกี่ยวกับการช่วยเหลือการเงินแก่เกษตรกร
ทีนี้เราก็มานึกถึงกฎธรรมดาของเราว่าธรรมดาของคนที่เป็นเทวดาเป็นนางฟ้าได้
นอกจากนั้นก็ยังเป็นปัญหาเฉพาะ การดำเนินงานของรัฐวิสาหกิจ
หรือจะกลับมาเป็นมนุษย์ได้หรือเป็นพรหมได้ก็ตามจะไปนิพพานได้ก็ตาม
นะครับเหล่านี้เป็นต้น ซึ่งพลเอกสุจินดาคาประยู
ต้องอยู่ในกฎของธรรมดาที่จะพึงเป็นไปได้
ก็ได้รับปัญหานี้และรับปากว่าจะมอบให้กับ
นั่นคือหนึ่ง
คนที่เกี่ยวข้องหรือฝ่ายที่เกี่ยวข้องเพื่อพิจารณาใช้
อันดับแรกมีความรู้สึกว่าชีวิตนี้ต้องตายอย่าลืมความตาย
เป็น แนวทางในการแก้ปัญหาของชาติต่อไป
มันจะตายเมื่อไรนั้นไม่สำคัญยังไงไงว่าต้องตายกันแน่ประการที่สองก่อนที่เราจะตาย
ซึ่งในเรื่องนี้ผม ได้รับมอบหมายให้มาขอบพระคุณพี่น้องประชาชนซึ่งนอกจาก กลุ่มสหภาพแรงงานดังกล่าวแล้วก็ขณะนี้
เราจะยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์เป็นที่พึ่งแน่นอนไม่สงสัยในความดีของท่าน
นะครับมี ข้อเสนอแนะมีคำแนะนำ จากพี่น้องประชาชนนะครับทั้งเป็นเอกสารระดับพี่น้องประชาชนก็สามารถที่จะคุ้นเคยเพื่อ
ถ้าสงสัยก็ย้อนไปหาหลักสูตรในการสอน
แจ้งปัญหา
หนึ่งพระพุทธเจ้าแนะนำให้ทุกคนไม่ทำความชั่วทั้งหมด
ก็ให้ข้อเสนอแนะ นะครับก็ขอขอบพระคุณและก็กราบเรียนไปว่า
สองให้ทำแต่ความดีสามทำจิตใจผ่องใสจากกิเลส
สิ่งที่เราต้องการมากที่สุดขณะนี้ก็คือความเห็นของพี่น้องประชาชนของพี่น้องสื่อมวลชนในการที่แก้ปัญหาของชาติ
ทีนี้การไม่ทำความชั่วมีอะไรบ้าง ความชั่วการละความชั่วก็เป็นความชั่วอย่างย่อไม่ใช่อย่างละเอียด
ขณะนี้การท่าเรือแห่งประเทศไทย ให้การช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยจากเพลิงไหม้
ละความชั่วอันดับแรกก็คือหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์
ที่เพลิง เมื่อวานนี้แล้ว ส่วนสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้ครั้งนี้
ให้มีความรู้สึกตามกฎธรรมดาว่าธรรมดาของคนและสัตว์ทุกคนไม่อยากให้ใครมารบกวนชีวิต
คาดว่าเป็นอุบัติเหตุมากกว่า ทั้งนี้จากการเปิดเผยของเรือโทมานิต
ไม่ต้องการให้ใครมาทำร้ายชีวิตไม่ต้องการให้ใครมาฆ่าใช่ไหม
รองผู้อำนวยการการท่าเรือแห่งประเทศไทย กับผู้สื่อข่าว
ธรรมดามันเป็นอย่างนั้นเราก็ยอมรับตามนับถือกฎธรรมดาเราจะไม่ทำลายชีวิตสัตว์หรือคน
เรือประเทศไทย กำลังเร่งให้ความช่วยเหลือ
เราจะไม่เบียดเบียนร่างกายสัตว์หรือคนประการที่สอง
ในขั้นต้น แก่ผู้ประสบภัย
สำหรับสาเหตุ
ทรัพย์สินของเราก็ดีของคนอื่นก็ดีไม่มีใครต้องการให้ใครขโมย
ของ การเกิดเพลิงไหม้ในครั้งนี้นั้น ในเบื้อง
ในเมื่อเราไม่ต้องการให้ชาวบ้านเขาขโมยชาวบ้านก็ไม่ต้องการให้เราขโมยนั้นเมื่อกฎธรรมดามีอย่างนี้เราก็เลิกขโมยเขาใช่ไหม
จากการ สิ่งของเพลิงไหม้ คลังสินค้า ที่เก็บไว้ในคลังสินค้าต้นเพลิง
เอ๊ะ
เนื่องจากคลังสินค้าดังกล่าว
เสมันยิ้มยิ้มขโมยใครบ้างวะ
เก็บสารประเภท
นี่เสนี่สงสัยว่ามันขโมยเวลาราชการ
โลโซแอลเจน ซึ่งมีคุณสมบัติที่อาจเกิดปฏิกิริยา
รายการที่สามได้ขึ้นที่ความรักระหว่างคู่
ไหม้ได้ ในทันทีที่เกิดระเบิด
คู่ของใครใครก็รักไม่ต้องการให้คู่นอกใจ
เมื่อเวลา สิบสามจุดสามสิบน.
และไม่ต้องการให้ใครนอกใจเราทำทำลายทำร้ายคู่
นั้น เจ้าหน้าที่ของการท่าเรือแห่งประเทศไทย
เราก็ไม่แย่งความรักของคนอื่น
ได้ส่งสัญญาณอันตราย
รายการที่สี่เฉพาะ
และแจ้งตำรวจดับเพลิง
ศีลนะ เราไม่ต้องการให้ใครใครมาพูดปดกับเราให้ธรรมดา
ทหารตำรวจการท่าเรือ และศูนย์ดับเพลิงใกล้เคียงให้ความช่วยเหลือ
ธรรมดาคนทุกคนเหมือนกันต้องการคนพูดความเป็นจริง
การดับเพลิง ต่อมาก็ได้ติดต่อ
ตอนนี้ในเมื่อธรรมดาของเราไม่ต้องการให้ใครมาพูดปดกับเราเราก็ต้องไม่พูดปดกับคนอื่น
เพลิง ให้ช่วยแก้ปัญหาดังกล่าวข้างต้น
ถ้าเราไปพูดปดกับคนอื่นเราก็ผิดธรรมดา
ที่ผ่านมาด้วย
ต้องรักษาธรรมดาไว้
ท่านสามารถ ควบคุมเพลิงไหม้ได้
แล้วก็ประการที่ห้า
เมื่อเวลา
เราไม่อยากเป็นคนบ้า
ยี่สิบสองน.
ชอบไหมเท่าแก่
คืนวันที่
ฮะ
สองมีนาคม
ไม่ชอบกินเหล้าเปล่า
ความเสียหายเท่าที่สำรวจได้ในขณะนี้
อย่าลืมนะคนกินเหล้าคือคนบ้านะ
ได้แก่คลังสินค้าอันตราย
นะ ถ้าบ้าเล็กก็กินน้อยหน่อย
คลังที่สอง
บ้าอย่างกลางกินมากหน่อยถ้าบ้ามากๆก็
คลังที่
นอนข้างถนนนั่นแหละ
ต่าง และสินค้าที่อยู่ใน
คือคนกินเหล้าก็คือคนบ้านั่นเองสร้างความมึนเมาขาดสติสัมปชัญญะ
ความตกของเพลิงไหม้ บางส่วน
นี่ตามธรรมดาเราไม่อยากบ้าชาวบ้านก็ไม่อยากบ้าเราก็ไม่อยากบ้าในเมื่อเราไม่อยากบ้าเราก็ไม่กินเหล้าเมาสุราเสีย
ได้ เกิดเหตุเพลิงไหม้ เพลิงไหม้จาก เป็นจำนวนหลายตู้
เข้าใจไหม
บ้านเรือนราษฎรชุมชนแออัดซึ่งอยู่ใกล้ที่เกิดเหตุ
ความจริงกิน กิน ไม่กินเหล้ากินเบียร์ก็เหมือนเหล้า
ห้าหลังคาเรือน
เบียร์นี่เป็นเมรัยนะ
ความเสียหายทั้งหมดยังประเมินไม่ได้
อย่าย่องย่องไปว่าผมกินแต่เบียร์ครับเบียร์ได้เป็นเมรัยสุราได้เมรัย
ท่านผู้ฟังครับ มีข่าวที่เกี่ยวกับเพลิงไหม้
สุราเมรยะมัชฌะใช่ไหม
ในกรุงเทพมหานคร อีกข่าวหนึ่ง ก็คือใน
ตอนนี้เวลาเขาเลี้ยงกันจริงๆแล้วก็กินโซดาแทน
นี้ ที่ห้างสรรพสินค้า
มีนาทหารกัดเกษียณไปแล้วนะมั้ง
เซ็นทรัลสีลม ถนนสีลมกรุงเทพมหานคร ได้เกิดเพลิงไหม้ขึ้น
นายวีระไทยกล้านะ
ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจ
เกษียณแล้วนะ
สามารถสกัดเพลิงได้
ให้เขาเรียกนายวีระไทยบ้า
และก็ช่วยชีวิตประชาชน ที่ติดอยู่ในห้างสรรพสินค้า
คนอื่นกินเหล้าแกกินแกกินโซดาเมามากกว่าคนกินเหล้าเสียงดังกว่า
ได้อย่างปลอดภัยด้วย ในตอนนี้เจ้าหน้าที่ทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายทหาร
แกแกหลบไปกินโซดานะแกไม่กินเหล้านะ
หรือตำรวจ ก็ออกไปอำนวยความสะดวกและดูแล
ก็เลยพูดเรียกวีระไทยบ้าไปเลย
อำนวยการดับเพลิงอย่างใกล้ชิด จนสามารถสกัดเพลิงได้
นั่นนั้นจะธรรมดาขั้นต้นนี่ธรรมดาของพระโสดาบันขั้นหยาบ
ในที่สุด ภายหลังจากเพลิงสงบลงแล้ว
วันนี้ก็ต่อที่ไปขอบรรดาญาโยมพุทธบริษัทให้ช่วยกันรักษากฎธรรมดาไว้
พลเอกอิสรพงษ์ภักดี รองผู้บัญชาการทหารบก ซึ่งเดินทางไปตรวจสภาพเหตุการณ์ได้กล่าวกับผู้สื่อข่าว
วันนี้วันที่เท่าไหร่วันที่สามมีนาใช่ไหม เดือนหน้ามาวันที่เท่าไหร่ ใครจะรักษาธรรมดาข้อไหนไว้ได้บ้าง
เนี่ยนะครับยัง
ให้เวลาเดินนะเท่าแก่นะ นะ หนึ่งธรรมดาข้อที่หนึ่ง เราจะมีความรู้สึกไว้เสมอว่าชีวิตที่มันต้องตายแน่ เราจะไม่ประมาทในชีวิตตามที่พระเจ้าทรงสั่งสอนพระเปสการี ว่าชีวิตเป็นของไม่เที่ยงความตายเป็นของเที่ยงเธอจงรักษาความดีไว้ ความดีที่พระเจ้าทรงแนะนำก็หนึ่งเคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์
ทางด้านการให้ความช่วยเหลือประชาชน
ถ้าเราสงสัยว่าพระเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ท่านดียังไงก็ดูคำสอน
โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจจากกองบินตำรวจ ได้นำเฮลิคอปเตอร์ช่วยเหลือ
คำสอนพระเจ้ามีหลักเกณฑ์ว่าหนึ่งจงอย่าทำความชั่วทั้งหมด
และนำส่งโรงพยาบาลสิงห์เป็นที่ปลอดภัยแล้ว
สองแนะนำให้คนทำแต่ความดีสามทำจิตให้ผ่องใสจากกิเลส
ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจจากกองบินตำรวจเปิดเผยว่า
มีเพลิงไหม้
นี่เป็นความดีเราควรจะเคารพท่านเพราะท่านแนะนำเฉพาะความดี
ได้สั่งการให้ นักบินนำโชค ช่างและนักบินนำโชค
แล้วต่อไปก็รักษากฎธรรมดาธรรมดาของคนและสัตว์
โดยให้คุณสุชาติประเสริฐเนี่ยนะนักบินที่หนึ่ง
ไม่ต้องการให้ใครทำร้ายชีวิต
ลงไปช่วยเหลือ เที่ยวแรกนะครับ
เมื่อเราไม่ต้องการทำร้ายทำร้ายร่างกายเราเราก็ไม่ทำร้ายร่างกายเขา
ลำสอง จะมีคนติดอยู่จำนวนมาก
จะมีได้เพราะอะไรมันอาศัยเมตตากรุณาทั้งสองอย่างผูกไว้ในใจ
ช่วย ครั้งที่เราช่วยที่บิ๊กเบลจากโรงแรมโชคนะครับต้องใช้สอง
เมตตาความรักกรุณาความสงสารถ้ามีอยู่ในใจก็ฆ่าสัตว์ไม่ได้ทำร้ายสัตว์ไม่ได้ทำร้ายคนไม่ได้เหมือนกัน
ที่เราทราบครั้งแรก
ข้อที่สองธรรมดาของทรัพย์สินไม่ต้องการให้ใครมายื้อแย่งเราก็ไม่ยื้อแย่งทรัพย์สินของเขา
มสามก็ยังไม่ทราบ
ข้อที่สามคนรักเราไม่ต้องการให้ใครมายื้อแย่งเราก็ไม่ยื้อแย่งคนคนรักของเขา
คิดว่ามีมากนะเพราะว่าเป็น
ข้อที่สี่เราไม่ต้องการฟังคำมุสาวาทเราก็ไม่มุสาวาทกับเขาข้อที่ห้าเราไม่ดื่มสุราดื่มเมรัย
แต่สุดท้ายก็มีอยู่สี่คนเท่านั้นเอง ที่รีบเรือช่วยไปแล้วตอนนี้ผู้ประสบ
อย่างนี้เรียกว่าธรรมดาเล็ก
คุณสุชาติได้นำส่งโรงพยาบาลแล้วใช่ไหม
ถ้าใครปฏิบัติธรรมดาเล็กนี้ได้ ทุกคนมีหวังพระนิพพาน ท่านถือว่าเป็นผู้เข้าถึงกระแสพระนิพพาน
ราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
คือพระโสดาบัน ใช่ไหม
ในวโรกาสทรงเจริญพระชนมายุ
เป็นพระโสดาบันขั้นสัตตขัตตุง
และสมดังพระราชปณิธาน ร่วมกันทำให้ชาวโลกอา
ตามบัญชีตามตำราบอกว่าขั้นสัตตสัตตุงนี่
กรมการศึกษานอกโรงเรียนกระทรวงศึกษาธิการ
ต้องเกิดเป็นมนุษย์อีกเจ็ดชาติ
ขอเชิญร่วมบริจาคเงินหนังสือและอุปกรณ์ต่างๆจาก
เป็นเทวดาหรือเป็นนางฟ้าหรือเป็นพรหมเจ็ดชาติสลับกันนะตายมาเกิดเป็นมนุษย์แล้วขึ้นไปเป็นเทวดาหรือเป็นนางฟ้าเป็นพรหม
ห้องสมุดประชาชน เฉลิมราชกุมารี ติดต่อได้ที่กรมการศึกษานอกโรงเรียนศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนภาค
หนึ่งชาติแล้วก็ลงมาเป็นมนุษย์แล้วขึ้นไป
ศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนจังหวัด
สลับกันแบบนี้เจ็ดชาติ
และที่ห้องสมุดประชาชนในสังกัดกรมการศึกษานอกโรงเรียน
แต่ว่าเนื้อแท้ที่จริงแล้วคนที่เป็นพระโสดาบันชาตินี้
ขณะนี้เวลา สิบเก้านาฬิกายี่สิบนาที
เพราะว่าพระโสดาบันที่มีอารมณ์อย่างเดียวคือต้องการนิพพาน
ต่อไปเสนอข่าวต่างประเทศ การเจรจาครั้งแรกระหว่างผู้บัญชาการทหารฝ่ายพันธมิตรและฝ่ายอิรัก
ต้องการจุดเดียวคือนิพพานใครจะชวนเป็นสวรรค์ไปพรหมโลกอะไรไม่ต้องการหมดเป็นมนุษย์ไม่ต้องการแน่ไม่มีทุกข์
เพื่อเตรียมการสำหรับการหยุดยิงอย่างถาวรในอ่าวเปอร์เซีย ได้เสร็จสิ้นลงแล้วในวันนี้
ในเมื่อเราเป็นพระโสดาบันชาตินี้แล้วเกือบเกือบเป็นพระโสดาบัน
ภายในเวลาไม่ถึงสองชั่วโมง โดยฝ่ายอิรักยอมตกลงตามข้อเสนอทั้งหมดของฝ่ายพันธมิตร นายพลนอร์แมนชวาสคอฟ
ไอ้เกือบเป็นพระโสดาบันในศีลเขาบริสุทธิ์นะ
ผู้บัญชาการกองกำลังฝ่ายพันธมิตรในอ่าวเปอร์เซียแถลงว่าผู้บัญชาการทหารฝ่ายอิรักที่เข้าร่วมในการเจรจา
แล้วก็ ไม่รักไม่สงสัยพระธรรมพระพุทธธรรมพระสงฆ์เหมือนกัน
ยอมตกลงที่จะปฏิบัติตามเงื่อนไขต่างๆของฝ่ายพันธมิตร
ผู้สุดในความตายเหมือนกันแต่ยังไม่เป็นพระโสดาบันเกือบไป
ซึ่งเรื่องที่สำคัญที่สุดก็คือการปล่อยตัวเชลยศึกทั้งหมดโดยทันที
คำว่าเกือบไปนี่เรียกโคตรภูญาณ
ผ่านทางคณะกรรมการของสภากาชาดสากล
จิตยังไม่หลุดจากโลกิยะ
ตลอดจนข้อกำหนดที่ฝ่ายพันธมิตรจะถอนทหารออกจากดินแดนของอิรักในทันที
ยังเกาะอยู่บ้าง แต่จิตคล่อมโลกุตระเหมือนลำรางเล็กๆเท้าซ้ายยืนฝั่งนี้เท้าขวายืนฝั่งโน้น
ที่มีการลงนามในข้อตกลงหยุดยิงแล้ว นอกจากนี้ฝ่ายพันธมิตรยังระบุให้อิรักเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับ
เท้าซ้ายยังไม่ยกไปฝั่งโน้นเพียงใดที่เรียกว่าโคตรภูญาณ
กับระเบิด รวมทั้งทุ่นระเบิดที่อิรักวางไว้ในคูเวตและน่านน้ำสากลบริเวณอ่าวเปอร์เซียด้วย
เกือบเป็นพระโสดาบัน แต่ตามการมาเกิดเป็นโสดาบันตรงนี้จิตจะรักพระนิพพานอย่างยิ่งคือไม่ต้องการเป็นมนุษย์โลกเกิดมนุษย์โลกเทวโลกแต่พรหมโลกต้องการนิพพานอย่างเดียว
นายพลชวาสคอฟได้แสดงความยินดีที่ทั้งสองฝ่าย สามารถตกลงกันได้ทุกเรื่อง ซึ่งนับเป็นขั้นตอนสำคัญที่จะนำสันติภาพอย่างถาวรมาสู่อ่าวเปอร์เซีย
ในเมื่อทุกคนหรือบางคนก็ตาม
การเจรจาครั้งนี้มีขึ้นภายในเต็นท์ขนาดใหญ่ที่บริเวณสนามบินแห่งหนึ่งในเมืองซาวัน
แต่ว่าสังโยชน์นั่งมองหน้าในห้องนี้ห้องโน้นชั้นบนนี่
ซึ่งเป็นเมืองเล็กๆทางตอนใต้ของอิรัก
สังโยชน์สามนี่ได้หลายคนนะ
ที่อยู่ติดกับพรมแดนคูเวตโดยฝ่ายพันธมิตรมีนายพลชวาสคอฟผู้บัญชาการกองกำลังฝ่ายพันธมิตรในอ่าวเปอร์เซียและเจ้าชายคาลิดบินสุไลมาน
เขาทำได้หลายคน มีบางคนก็ยังไม่แก่ก็ทำได้ ในเมื่อเราตายไปจากชาตินี้แล้ว
ผู้บัญชาการกองกำลังฝ่ายอาหรับเข้าร่วมในการเจรจา
ต่อไปไปกลับนี้ยังมีพระพุทธเจ้ามาอีกหกองค์
ส่วนฝ่ายอิรักประกอบด้วยผู้บัญชาการทหารสามนาย
กลับนี้ความจริงมีพระพุทธเจ้าสิบองค์ไม่ใช่ห้าองค์
คาดกันว่าอิรักควบคุมตัวเชลยศึกฝ่ายพันธมิตรไว้อย่างน้อย สิบสาม คนและยังจับกุมชาวคูเวตไว้ประมาณ
รุ่นแรกที่ห้าองค์มีพระศรีอานองค์สุดท้ายใช่ไหม
สองหมื่นสองพัน คน
รุ่นที่สองมีพระรามเป็นเบื้องต้น
ส่วนจำนวนเชลยศึกชาวอิรักที่อยู่ในความควบคุมของฝ่ายพันธมิตรประมาณว่ามีอยู่
ไปอีกห้าองค์
แปด
ในเมื่อเราตายจากความเป็นคนเป็นเทวดาก็ดีเป็นนางฟ้าก็ดีเป็นพรหมก็ดี
แสนเจ็ดหมื่นห้าพันคน คณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติได้รับรองมติที่กำหนดเงื่อนไขต่างๆ
ถ้าปฏิบัติได้ตามอย่างเมื่อกี้มีพระธรรมมีศีลห้าบริสุทธิ์แม้แต่เกิดเป็นพระโสดาบันนี้ก็ไม่ลงนรกแล้ว
สำหรับการหยุดยิงอย่างถาวรในอ่าวเปอร์เซียเมื่อวานนี้
อย่างเลวที่สุดก็ไปสวรรค์
ด้วยคะแนนเสียง สิบเอ็ดต่อหนึ่ง
อย่างกลางก็ไปพรหม
โดยงดออกเสียง สาม เสียง
ถ้าบังเอิญเวลาก็จะตายจิตไม่นิยมร่างกายไปนิพพาน
ประเทศที่ออกเสียงคัดค้านคือ คิวบาส่วนประเทศที่งดออกเสียงได้แก่อินเดียจีนและเยเมน
มันก็ไม่แน่นอนนักนะ
มติดังกล่าวระบุเงื่อนไขที่ประธานาธิบดีจอร์จบุชผู้นำสหรัฐ
ถ้าบังเอิญเราตายเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าเป็นพรหมก็ตาม ฟังเทศจากพระศรีอานโดยเฉพาะอย่างยิ่งเอาแค่พระศรีอานก็พอ
ได้กำหนดไว้เมื่อเขามีคำสั่งให้กองทัพสหรัฐและพันธมิตรยุติ ปฏิบัติการทางทหารในอิรักเมื่อวันพุธที่ผ่านมา
เพียงแค่จบเดียวก็เป็นพระอรหันต์แล้ว
ตลอดจนระบุให้อิรักปฏิบัติตามมติของสหประชาชาติทั้งสิบสอง
ในการที่พระพุทธเจ้าทรงเทศกับบรรดาพุทธบริษัทที่ไหนก็ตามจะมีเทวดากับนางฟ้ากับพรหมมามากมายเหลือเกิน
ฉบับ ที่ออกมาตั้งแต่อิรักบุกยึดคูเวตเมื่อวันที่สองสิงหาคมปีก่อน
หาช่องว่างไม่ได้ในจักรวาล
มติฉบับนี้กำหนดให้อิรักเร่งดำเนินการปล่อยตัวเชลยศึกทั้งหมดในทันที
แต่เวลาที่พระเจ้าเทศจบคราวใดเทวดานางฟ้าพรหมบรรลุมรรคผลมากกว่าคน
รวมทั้งชาวคูเวตและชาวต่างชาติที่ถูกควบคุมตัวไว้
เพราะอะไรไหม
ตลอดจนคืนอัฐิของทหารพันธมิตรที่เสียชีวิตในดินแดนอิรัก
เพราะว่าเทวดานางฟ้ากับพรหมทั้งหมด
และยุติการกระทำที่เป็นปฏิปักษ์หรือการยั่วยุท้าทายทั้งหมด
ท่านมีร่างกายเป็นทิพย์ ใช่ไหมปริชาติ
นอกจากนี้อิรักจะต้องยกเลิกการผนวกดินแดนคูเวตรวมทั้งรับผิดชอบตามกฎหมาย
เคยเป็นแล้วใช่ไหม อาจารย์คณา เคยเป็นหรือเปล่า
ระหว่างประเทศเรื่องการชดใช้ค่าเสียหายที่เกิดจากสงครามทั้งในคูเวตและที่อื่นๆ
ฮะ เคยเลย เคยเป็นกี่ครั้ง
ตลอดจนคืนทรัพย์สินของคูเวตที่อิรักยึดไว้
เคยแสดงเป็นนางฟ้าใช่ไหมละครน่ะ
และช่วยฟื้นฟูบูรณะคูเวตด้วย
เมื่อเทวดานางฟ้ากับพรหมมันมีร่างกายเป็นทิพย์
ขณะเดียวกันอิรักก็ต้องเปิดเผยสถานที่ที่อิรักได้วางกับระเบิดเอาไว้
ในเมื่อมีร่างกายเป็นทิพย์ท่านก็เห็นหมด
และคลังอาวุธเคมีของอิรักในคูเวตและทางตอนใต้ของอิรัก
ความเป็นเทวดาใครอยู่ที่ไหนก็รู้เห็น
อย่างไรก็ตามมติดังกล่าวยังให้คงมาตรการคว่ำบทางเศรษฐกิจของสหประชาชาติต่ออิรักเอาไว้
พรหมก็เห็น ตอนนี้ถ้าจิตหวังนิพพานนี้เห็นนิพพานด้วย
และยังให้สิทธิฝ่ายพันธมิตร
เรามองดูเบื้องต่ำเห็นมนุษย์
ที่จะใช้ปฏิบัติการทางทหารต่ออิรักได้อีกถ้าอิรักไม่ยอมปฏิบัติตามเงื่อนไขทั้งหมด
ถ้าเราขึ้นไปแค่สวรรค์ มองดูมนุษย์โลกแต่มันไม่น่ากลับมาเลย
ส่วนกองกำลังของสหรัฐและ
มันเลอะเทอะไปหมด
พันธมิตรจะถอนตัวออกจากทางตอนใต้ของอิรักโดยเร็วที่สุด
เพราะสวรรค์มีแต่ความสะอาดทุกสิ่งทุกอย่างมีแต่ความสวยสดงดงาม
เท่าที่จะเป็นไปได้ เมื่อคูเวตมีความมั่นคงตลอดจนมีการฟื้นฟูสันติภาพและเสถียรภาพระหว่างประเทศได้เรียบร้อยแล้ว
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเทวดากับนางฟ้าพรหมนี่ไม่ไม่ปวดอุจจาระ
และเมื่ออิรักได้แจ้งให้เลขาธิการสหประชาชาติ
นะ
รวมทั้งคณะมนตรีความมั่นคงทราบว่า
คือในท้องไม่มีขี้
อิรักยอมรับเงื่อนไขทั้งหมดที่ระบุไว้ในมติฉบับนี้แล้ว
ก็เลยไม่สกปรกใช่ไหม มันสวยหมด นี่ท่านมองมนุษย์ก็ไม่เต็มไปด้วยความทุกข์มนุษย์ต้องทำมาหากิน
คณะมนตรีความมั่นคงก็จะประกาศให้มีการหยุดยิงอย่างเป็นทางการต่อไป
มนุษย์มีความแก่มนุษย์มีความป่วย
ทางการตำรวจศรีลังกาสันนิษฐานว่าแนวร่วมเพื่ออิสรภาพพยัคฆ์ทมิฬอีลาม
มนุษย์มีความตาย แต่เทวดาไม่มีแก่ไม่มีป่วยไม่มีหนาวไม่มีร้อนร่างกายไม่เปลี่ยนแปลง
ซึ่งเป็นกลุ่มแบ่งแยกดินแดนชาวทมิฬที่ใหญ่ที่สุด
เกิดวันไหนเป็นหนุ่มเป็นสาวทันทีทันใดแล้วต่อไปไม่เปลี่ยนแปลงจนกว่าจะจุติ
เป็นผู้วางระเบิดสังหารรัฐมนตรีช่วยกลาโหมศรีลังกา ผู้รับผิดชอบในการบัญชาการรบเพื่อกวาดล้างกลุ่มชาวทมิฬแบ่งแยกดินแดน
มองลึกลงไปถึง ถึงสัตว์เดรัจฉานจะเห็นว่าทุกข์มาก
เนื่องจากกลุ่มพยัคฆ์ทมิฬอีลามมีความชำนาญในการโจมตีด้วยระเบิด
มองลงไปอีกเห็นอสุรกายทุกข์หนักมีแต่ความหิว
ที่มีการทำลายล้างสูง
มองไปเห็นเปรตมีทุกขเวทนาหนักมองถึงนรกมีทุกข์หนัก
ขณะเดียวกันประธานาธิบดีโรมาสิงห์เปรมาดาสาผู้นำศรีลังกาได้กล่าวยืนยันว่า
ฉะนั้นท่านที่ต้องการนิพพานแล้วเห็นทุกข์ในความเกิดจากมนุษย์
ทหารฝ่ายรัฐบาลจะสู้ต่อไปเพื่อรักษาความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันในชาติรวมทั้งกล่าวเตือนกลุ่มผู้วางระเบิดสังหารนาย
แต่พรหมโลก มนุษย์โลกและยมเป็นโลก ยมโลกคือนรก ก็อบายภูมิทั้งสี่
รันจันวิเชรัตเน
ในเมื่อได้เห็นความทุกข์อย่างนี้ท่านก็ไม่อยากจะกลับมาเกิดใหม่
รัฐมนตรีช่วยกลาโหมด้วยว่านับเป็นความคิดที่ผิด
ต่อมาเมื่อฟังเทศจากพระเจ้าเพียงแค่จบเดียว
หากผู้ก่อการร้ายเหล่านั้นเชื่อว่าการสังหารนายวิเชรัตเน
ก็จิตรักนิพพานอยู่แล้วใช่ไหมเขาไปนิพพานทันที
จะสามารถหยุดยั้งการต่อสู้ของฝ่ายรัฐบาลเพื่อความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันในชาติได้
ในเมื่อบรรลุมรรคผลถึงอรหันต์แล้วทุกองค์ไปนิพพานหมด
ซึ่งผู้นำศรีลังกาหมายถึงปฏิบัติการทางทหารของฝ่ายรัฐบาล
ในเวลาที่พระพุทธเจ้าเทศทุกครั้งตามพระบาลีบอกว่า
ในการกวาดล้างกลุ่มแบ่งแยกดินแดนชาวทมิฬ
ในจักรวาลนี้เต็มไปหมดหาช่องว่างไม่ได้นะ
ประธานาธิบดีเปรมาดาสาได้กล่าวยกย่องนายวิเชรัตเนที่เสียสละชีวิตเพื่อ
แม้แต่เพียงแค่ขนทรายแย่ๆลงไปหาช่องว่างนี่ยังไม่ได้เลย
ความเอกภาพอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนของศรีลังกา
ขนเนื้อทรายนะไอ้ขนเนื้อขนเนื้อทรายจากไหม
ทั้งนี้ผู้นำศรีลังกาได้เลื่อนยศให้นายวิเชรัตเนเป็นนายพลและ
ขนมันเล็กนิดเดียว แย่ไปเพื่อหาช่องว่างแล้วไม่มี
ประกาศให้วันพุธที่จะถึงนี้เป็นวันประกอบพิธีศพ
ฟังกันเต็มหมด ถ้าเมื่อเทศจบก็ไม่ว่าผลมากท่านี้เพราะอะไรเพราะว่าเราฝึกไว้ตั้งแต่ก่อนตาย
รวมทั้งเป็นวันไว้อาลัย และวันหยุดราชการ นายวิเชรัตเนรัฐมนตรีช่วยกลาโหมเสียชีวิตพร้อมทั้งตำรวจอื่นอีกสิบแปดคนเมื่อวานนี้
ถ้าก่อนจะตายเมื่อก่อนแปลบาลีไปก็สงสัยเหมือนกันว่าเพราะอะไรจะเป็นอย่างนั้น
เมื่อเกิดระเบิดขึ้นบนถนนสายหนึ่งซึ่งเป็นย่านธุรกิจในกรุงโคลัมโบ
ต่อมาจึงเมื่อปฏิบัติแล้วจะมีความเข้าใจว่าเทวดากับพรหมและนางฟ้าเนี่ยมีสองพวก
ในชั่วโมงเร่งด่วน ระเบิดที่วางไว้ในรถที่จอดอยู่คันหนึ่งและควบคุมด้วยเครื่องบังคับระยะไกล
พวกที่โง่เขาเรียกว่าเทวดาพาลนางฟ้าพาลพรหมพาล
ทำให้นายวิเชรัตเนเสียชีวิตในทันทีพร้อมด้วยบุคคลอื่นๆในรถของเขา
พาลเนี่ยเขาแปลว่าโง่ พวกนี้เป็นเทวดานางฟ้าหรือพรหมพรหมโดยความจำเป็น
เหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บมากกว่า เจ็ดสิบ คน
บังเอิญน่ะบังเอิญเป็นนิดหน่อยบังเอิญก่อนจะตายจิตนึกถึงพระพุทธเจ้านิดหนึ่งพอเป็นฌานหน่อยหนึ่งเป็นพรหม
นายวลาดิเมียร์อีเวสโกรองเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์โซเวียต ซึ่งกำลังอยู่ระหว่างการเยือนกรุงปักกิ่งกล่าววันนี้ว่า
หรือว่าบังเอิญจิตนึกถึงกุศลนิดหน่อยเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าพวกนี้เป็นพาลโง่
การประชุมสุดยอดระหว่างประธานาธิบดีมิคาอิล กอร์บาชอฟผู้นำโซเวียตกับนายเจียงโจหมิง
แต่พวกที่เขาตั้งใจทำบุญทำกุศลจริงๆนี่เขาฉลาดเป็นบัณฑิต
เลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์จีนที่มีขึ้นในไม่ช้านี้
เป็นเทวดาเป็นนางฟ้าเป็นพรหมเขาบำเพ็ญกุศลต่อ
จะเป็นแรงผลักดันครั้งใหญ่ให้ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศทั้งสอง
พวกบำเพ็ญกุศลต่อที่ไม่รอนาน
พัฒนาไปอีกระดับหนึ่ง หลังจากผู้นำโซเวียตเดินทางไปเยือนจีนเมื่อเดือนพฤษภาคม
แค่เขารอพระศรีอานอีกประมาณสามร้อยปี
ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ซึ่งการเยือนในครั้งนั้นนับเป็นการเยือนที่มีความหมายอย่างยิ่งต่อพรรคคอมมิวนิสต์ของประเทศทั้งสองและได้ช่วยปรับปรุงความสัมพันธ์ฉันปกติระหว่างจีนกับโซเวียต
สามร้อยปีเขาดาวดึงนะ เสคิติ หนึ่งร้อยปี ของมนุษย์เป็นหนึ่งวันของดาวดึงส์
ที่ขัดแย้งกันทางด้านแนวความคิด
สามสิบวันเป็นหนึ่งเดือนอีกสองเดือน
เกี่ยวกับ ระหว่างการเยือนจีนของนายอีวัสโกเพื่อเตรียมการสำหรับการประชุมสุดยอดของประธานาธิบดีกอร์บาชอฟ
เอางี้ก็แล้วกัน พระศรีอานจะมาตรัสในโลกนี้อีกประมาณล้านปีเศษ
กับนายเจียงเจ๋อหมิง
ดังนั้นคนที่ไปเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์จะมีอายุไม่ทันถึงสามร้อยปี
ที่คาดกันว่าจะมีขึ้นประมาณเดือนพฤษภาคมในกรุงมอสโกนั้น ฝ่ายจีนได้ประกาศถึงความตั้งใจที่จะให้สินเชื่อแก่โซเวียตเพื่อซื้อสินค้าของจีน
ดาวดึงส์นั้นมีอายุขัยพันปี ใช่ไหม ก็จะพบพระศรีอานฟังเทศครั้งเดียวก็จะไปสวรรค์บรรดาญาโยมพุทธบริษัทก็เหมือนกันวันนี้ว่าจะพูดอะไรหมดเวลาแล้ว
ซึ่งนายอีวัสโกกล่าวว่าการให้สินเชื่อดังกล่าว นับว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งต่อโซเวียต ทั้งทางเศรษฐกิจและทางการเมือง
เมื่อต่อไปขอบรรดาญาโยมพุทธบริษัททุกคนจงอย่าลืมกฎธรรมดา
นายอีวัสโกนับเป็นเจ้าหน้าที่ในพรรคคอมมิวนิสต์ระดับสูงสุด
วันนี้พระเตือนก่อนจะลงมา
ที่เดินทางเยือนจีนตั้งแต่ประธานาธิบดีกอร์บาชอฟ
ถามว่าจะสอนอะไรบอกสอนธรรมดาเล็กเขาก็แล้วกัน
เดินทางไปเยือนกรุงปักกิ่งเมื่อเดือนพฤษภาคมปีสองพันห้าร้อยสามสิบสอง
ให้แนะนำธรรมดาเล็กก็คือหนึ่งไม่ลืมความตาย
ก่อนจบข่าวในภาคนี้ ขอทบทวนหัวข้อข่าวให้ทราบอีกครั้งดังนี้
สองไม่สงสัยในความดีพระเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์
ที่ปรึกษาสภาการมรดกเรียบร้อยแห่งชาติกล่าวว่า
สาม
การหารือร่วม
ยอมรับนับถือกฎธรรมดาของการรักษาศีลว่าคนทุกคนน่ะไม่ต้องการให้ใครมาทำร้าย
ความเข้าใจของนโยบายที่สำคัญ ในการบริหารประเทศชาติ ภายหลังจากการสภารักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติ
ทำร้ายร่างกายของเรา
กระทรวงมหาดไทยแถลงความช่วยเหลือผู้ประสบอัคคีภัยที่บริการท่าเรือประเทศไทยอย่างเร่งด่วน
ศีลนี่คือแปลปกติ ปกติของคนไม่ต้องการให้ใครมาทำร้ายร่างกาย
ค่าปัญหาจากการการค้าเพิ่มขึ้นจากปีที่ผ่านมา
ไม่ต้องการให้ใครมาลักทรัพย์ไม่ต้องการให้ใครมายื้อแย่งคนรักไม่ต้องการ
ร้อยละยี่สิบเจ็ด การเจรจาระหว่างกระทรวงการคลังและทวีป
ความโกหกมดเท็จไม่ต้องการบ้า
อิรักเสร็จสิ้นลงแล้ว
ในเมื่อเราทำผิดข้อใดข้อหนึ่งถือว่าผิดปกติ
โดย การตกลงการสนับสนุน ของฝ่ายพันธมิตร
อย่างแก้วน้ำเนี่ยเขาเลยเวลานิดหนึ่ง
คนอ่อนกล่าวว่าแต่ละฝ่ายรักษา
อย่างแก้วน้ำที่เขาขัดสวยดีแล้วใช่ไหมเอาน้ำใส่น้ำใสๆใส่มันก็สวย
ส่วนที่รัสเซียจะอ่อนไหว แต่ กันทั้งต่อหน้าและลับหลังไม่ได้
นะ
เราก็ต้องมีความกรุณาใจกัน
แต่ว่าบังเอิญถ้าแก้วร้าวไปนิดนึงแก้วผิดปกติ
พอจะคบหาอาศัยกันได้ ดีกว่าคนปฏิภาคกัน
แก้วมันดีมันก็ไม่ปกมันปกติก็สวยใช่ไหม
พระราโชวาทของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยาม
ร้าวไปนิดมันผิดถ้าบังเอิญแก้วแตกเจ๊งเลย
จบข่าว
ข้อนี้ชั้นใดคนเราก็เช่นเดียวกัน
บันทึกการจัตรานุสรณ์และพระเดชสุดิริ
ถ้าพลาดจากศีลถือว่าคนนั้นผิดปกติอรบรรดาญาโยมพุทธบริษัทเวลาหมดแล้วตอนนี้ไปตั้งใจสมาทานศีลสมาทานกรรมฐาน